เดี๋ยวครูขอ บ่าย 2:05 นาทีนะคะ เราจะเริ่ม การออกกำลังกายนะคะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบมีการเคลื่อนไหวหรือว่า Dynamic Stretching กันนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนพร้อม คุณครูคนใดพร้อมนะคะ ในการทำร่วมกันนะคะ ก็ให้ ทำร่วมกันได้เลยนะคะ ทำพร้อมกันได้เลยนะคะ ค่ะ ในขณะที่รอเพื่อนๆ แล้วก็รอคุณครูเข้าห้องเรียนออนไลน์นะคะ คุณครูก็จะบรรยายเรื่อง Dynamic Stretching หรือว่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบมีการเคลื่อนไหวนะคะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบมีการเคลื่อนไหวนะคะ เป็นการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนที่จะมีการเคลื่อนไหวหรือว่ามีการออกกำลังกายนะคะ ประโยชน์ก็คือจะลดการบาดเจ็บ ของการออกกำลังกายได้นะคะ หรือว่ากรณีที่หลังออกกำลังกายแล้ว มีการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะคะ การยืดเหยียดแบบ เคลื่อนไหว หรือว่า Dynamic Stretching นี้ก็จะช่วยบรรเทาอาการ แล้วก็เพิ่มการไหลการหมุนเวียน เลือดลมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อีกสัก1 นาทีนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เริ่มยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบมีการเคลื่อนไหวพร้อมกันนะคะ นักเรียนคนไหนสะดวกทำก็ทำได้เลยนะคะ คุณครูท่านใดสะดวกทำก็ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ในท่าแรกนะคะ ในท่าเริ่มต้นนะคะ คุณครูขอเป็นท่าสควอตนะคะ สควอตแบบยืน นะคะ ท่าที่หนึ่งคือท่าสควอต พร้อมแล้วนะคะ ยืนกางขานะคะ ในระดับ หัวไหล่ของตัวเองนะคะ เหยียดแขนไปทางด้านหน้านะคะ ตั้งฉากกับลำตัวประมาณ 90 นะคะ แล้วงอเข่า การงอเข่าไม่ควรที่จะงอองศาเลยที่ปลายเท้านะคะ ทำกี่ครั้ง 40 3 2 หมายถึง 40 ครั้ง ทำ3เซต แล้วก็ทำใน 2 นาทีค่ะ ท่าสควอตนะคะ ท่าแรกคือท่าสควอตค่ะ นักเรียนคนใดทำได้ก็ทำตามคุณครูเลยนะคะ ท่าที่สองนะคะ เราเรียกว่าท่า leg swing นะคะ คือการแกว่งขา ยืนเหมือนกันนะคะ เป็นท่าที่ยืนเหมือนกันนะคะ ดูนะคะ ก็ยืนเหมือนกันนะคะ ยืนกลางขาในระดับหัวไหล่ของตัวเองนะคะ เตะขาไปข้างหน้าค่ะ แล้วมาข้างหลัง ข้างหน้า ข้างหลัง 40 ครั้งนะคะ นะคะ แกว่งไปข้างหน้า แล้วก็แกว่งไปข้างหลังนะคะ เราเรียกว่า leg swing นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นท่า high knees นะคะ เหมือนกันนะคะ ท่าเริ่มต้นนะคะ กางขาในระดับหัวไหล่นะคะ ยกเข่าขึ้น งอข้อศอก ฝั่งตรงข้าม ค่ะ เป็นการยกเข่าสูงนะคะ เมื่อเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ ในแต่ละท่าเราจะทำช้าๆนะคะ จบไป3ท่าแล้วนะคะ ท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่า arm cycle นะคะ คือการหมุนแขน กางแขนออกนะคะ เหมือนกันค่ะ เรากางขาเล็กน้อยนะคะ ให้อยู่ในระดับไม่มา ฐานกว้างนะคะ กางแขนออก และก็หมุนแขนค่ะ หมุนแขนระดับไหนจริงๆแล้วนะคะ การหมุนแขนนะคะ สะบักเราก็จะมีการเคลื่อนไหวด้วยนะคะ 40 ครั้งนะคะ แล้วทำ3เซตนะคะ เซตละ2นาทีนะคะ จบไปแล้ว3ท่านะคะ มีนักเรียนคนไหนทำได้บ้าง มีไหมคะ ทำได้ไหมคะทำตามคุณครูหรือเปล่า
ครับ ครับ คิดไง
ใครเอ่ย น้องไอซ์เหรอ น้องไอซ์เหรอคะ 3ท่าน้องไอซ์ทำได้หรือยัง ทำได้ไหมคะ อ่ะ ครูเริ่มท่าที่4นะคะ ท่าที่4จะเป็นท่า standing toe tap standing toe tap ก็คือการเหยียดขายกขาขึ้นตรงนะคะ มือแตะที่ปลายเท้าของตัวเองนะคะ เห็นไหมคะ ขอโทษนะคะ ตะแคง
นอนได้ดี
ค่ะ
ตรงนี้
ใช่ ทำแต่ละท่าในการทำในการเคลื่อนไหวก็คือทำช้าๆนะคะ ถ้าไม่ช้าจะยิ่งบาดเจ็บหนักกว่าเดิม 4ท่าแล้ว
อืม
นักเรียนทำตามได้ไหมคะ 4ท่า ต่อไปท่าที่5นะคะ เป็นท่ายืดเหยียดต้นขาด้านข้างนะคะ
อืม
อยากให้ครูฟิล์มมาอยู่ข้างหน้าเหลือเกิน ค่ะ 40 ครั้งต่อ1ท่านะคะ ทำ3ครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นท่าเตะ ท่า side cross swing นะคะ เป็นการเตะไขว้ขาเหมือนกันนะคะ เป็นการ เขาเรียกว่ายกขาข้าม แล้วก็สวิงออก cross ค่ะ cross ข้าม แล้วก็สวิงออก
ไม่เดินทำไมนะเดี๋ยวเลิกงาน
cross ข้าม แล้วก็สวิงออกด้านข้าง นะคะ ไม่มีนักเรียนคนไหนทำตามครูก็เหนื่อยแล้วนะ ทำตามกันได้ไหมคะ ไขว้ขา เตะออกด้านข้าง ไขว้ขาแล้วเตะออกด้านข้างนะคะ มีนักเรียนคนไหนทำตามคุณครูได้บ้างไหมคะ เอ้ยน้องเอกยกมือ <laughs> ทำท่าไหนให้ครูดูหน่อยดิ ต่อไปเป็นท่า ครูก็จะเรียกภาษาไทยไม่ได้ดิ ท่า march and reach march and reach ยกขาแล้ว ยกแขนให้สุด เอื้อม การ reach หมายถึงว่าการเอื้อมขึ้นนะคะ การสะบัก ก็จะยกขึ้นเวลาเราเอื้อม เห็นไหมคะ เห็นลักษณะของสะบักไหมคะ ทีนี้ก็จะงอ เข่าร่วมด้วยนะคะ march and reach นะคะ ก็จะเป็นการยืดเหยียดทั้งหลัง ทั้งหลังหมายถึงกล้ามเนื้อก้นด้วยนะคะ
ไปดูครูพี่ซี่
ดูครูอย่างเดียวทำตามได้ไหมคะ คุณครูให้ท่ายากไหมคะน้องไอซ์
เออ
ยากไหม
เหนื่อยไหม
อยาก
อืม
ไม่รู้
ยากด้วย
ได้
เอามา ไม่ต้องยืนนะบอกเขาว่ายากไหม
ตอบซะเสียงดังเลย
ยากไหม
ยากครับ
วิยากอีกเหรอ
ยาก
ในยกขาให้คุณครูดูซิน้องไอซ์เอากลางขา
เลือกค่ะอันนี้แค่
กางขาแล้วเตะขาสูง ได้ไหมคะ กางขาแล้วเตะขาสูง ได้ไหมคะ เตะ มือแตะนิ้วเท้า อุ้ย น้องไอซ์ได้เปล่า
เอาดิดิดิ
อุ้ย <laughs> อ่ะ
เออเออ
วันนี้คุณครูฝากท่าไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทำนะคะ
ปั๊ม
40 ครั้งนะคะ 3 เซต เซตละ 2 นาทีนะคะ 7 ท่านี่ก็พอได้แล้วนะ พอได้อบอุ่นร่างกายพอสมควรนะคะ ถ้านักเรียนทำตามได้ ถ้าผู้ปกครองทำตามได้นะคะ ก็จะยิ่งดี ถ้าผู้ปกครองไปทำกิจกรรมอะไรมาเหนื่อยๆล้าๆกล้ามเนื้อนะคะ ในท่าเหล่านี้ก็จะช่วยยืด กล้ามเนื้อนะคะ สร้างความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อนะคะ กระตุ้นการไหลเวียนเลือดในกล้ามเนื้อได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทำให้เลือดหรือว่ากล้ามเนื้อของเราขจัดของเสีย สิ่งที่ทำให้กล้ามเนื้อล้า ออกจากกล้ามเนื้อได้ไว ระบบการไหลเวียนเลือดได้ดีนะคะ กล้ามเนื้อก็จะลดปวดลง นะคะ ข้อดีของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ แบบมีการเคลื่อนไหวนะคะ มีผู้ปกครองคนใดมีคำถามไหมคะ น้องเอกมีคำถามไหม ถ้าน้องเอกทำแขนไม่ทำขาไม่ได้ ยกแขนแทนได้ไหม ยกแขนแทนได้ไหมคะ
ได้แค่เดียว ได้ได้
ในท่าเอื้อมขึ้นใช่ไหมคะ
ได้
ในท่ายกแขนขนานกับลำตัว ได้ไหมลูก เก่งมาก ส่วนน้องไอซ์นะคะ ยืนได้ใช่ไหม ต้องฝึกยืนขาเดียวใช่ไหมน้องไอซ์ ได้เปล่ายืนขาเดียวทรงตัวได้ดีไหมคะ
เจ็บเจ็บ
สำหรับเด็กพิเศษมักจะมีปัญหาเรื่องการทรงตัวหรือว่าการยืนบนขาข้างเดียวใช่ไหมคะ ก็จะมีเรื่องการทรงท่าไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็เลยจะทำให้ยกขาได้ลำบาก ฉะนั้นก็เป็นการฝึกร่วมกันนะคะ ไม่ได้แค่การอบอุ่นร่างกายเท่านั้นนะคะ ร่างกายยังมีการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะคะ รักษาสมดุลของการทรงตัวได้นะคะ รักษาความแข็งแรงของข้อต่อต่างๆได้นะคะ ในแต่ละท่าที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ มีคำถามอะไรไหมคะ ผู้ปกครองมีคำถามอะไรไหมคะ เดี๋ยวจบเร็วไปแค่15 นาทีเอง <laughs> ทำได้ไหม น้องเอกทำได้ น้องไอซ์ลองยาง น้องไอซ์ลองยาง น้องไอซ์ทำได้ไหม
ขายข้าวแท้
มีน้องไอซ์คนเดียวเหรอคะ
เจ็บขา เจ็บขาทับขาเจ็บ
ครูฟิล์มกำลัง squat ให้ดู อยากจะเห็นคุณครูฟิล์ม squat ไหมคะ
อืม
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะกายภาพวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Dynamic Stretching นะคะ คือการยืดเหยียดแบบมีการเคลื่อนไหวนะคะ ก็จะเอาท่าสำหรับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบ Dynamic Stretching มาฝากก็ประมาณ 5-6 ท่าแค่นี้นะคะ แต่ความถี่ก็คือทำให้มากกว่าที่ครูก๊อฟออกนะคะ ก็คือ 40 ครั้ง 40 ครั้งต่อ 1 เซต ทำ3เซต เซตละ 2 นาทีนะคะ ก็จะได้เรื่องของการอบอุ่นกล้ามเนื้อได้อย่างแน่นอนนะคะ ป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะครูก๊อฟก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ น้องเอกสวัสดีตลอด <laughs> bye bye ตลอดครูก๊อฟก็รีบจบตลอด ครูก๊อฟก็เลยต้องรีบจบ ค่ะสำหรับผู้ปกครองท่านใดนะคะ ที่รับชมหรือว่าดูออนไลน์ย้อนหลังนะคะ แล้วก็มีคำถามใดๆที่จะฝากไว้นะคะ เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ ก็ฝากไว้ในไลน์กลุ่มของผู้ปกครองได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ในอาทิตย์หน้านะคะ เนื่องจากทางศูนย์ของเรามีกิจกรรม ค่ายวิชาการนะคะ วันพุธหน้าเราก็จะของงดการเรียนการสอนออนไลน์ 1 วันนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมถัดไปในอาทิตย์ถัดไปแทนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ถ้าอย่าลืมนะคะ ถ้ามีคำถามใดๆหรือว่ามีความต้องการใดๆของผู้ปกครองก็ขอให้ แจ้งหัวข้อหรือว่าแจ้งข้อมูลหรือว่า แจ้งคำถามได้นะคะ ในกิจกรรมการสอนออนไลน์ของเรานะคะ หรือว่าจะมี ใดๆก็ตามก็สามารถที่จะขอรับคำปรึกษาจากครูประจำตัวได้เลยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ